กฎแห่งกรรม เรื่อง อยู่กับความทุกข์ด้วยสติ ทุกข์แล้วลืมตัว เราต้องเริ่มต้นที่ความตระหนักรู้ว่า ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะความเผลอ ความหลง ความไม่มีสติ และเมื่อไหร่ที่เราลืมตัว ตัวตนก็เกิดขึ้น พูดอย่างนี้พอเข้าใจบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าตอนนี้ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ให้ทดลองสังเกตดูว่า เมื่อใดที่ลืมตัว ตัวตนก็จะเกิดขึ้น เช่น เรารู้สึกเป็นทุกข์ เป็นร้อนก็เพราะลืมตัว ถ้าใจไม่มีสติก็จะปรุงแต่งตัวตนให้เกิดขึ้น ดังนั้นจึงอยากให้เราหมั่นดูกาย ดูใจ ดูเวทนา ด้วยใจที่เป็นกลาง คือดูเฉยๆ ไม่ยินดียินร้าย ไม่ผลักไส ไม่ไขว่คว้า ถ้าเราดูกายดูใจดูเวทนา เวลามันเกิดขึ้นโดยไม่ปรุงแต่งต่อ หรือไม่มีปฏิกิริยากับมัน ก็จะเห็นว่ามีอยู่ แต่ทำอะไรใจเราไม่ได้ แม้กายจะทุกข์ แต่ใจไม่ทุกข์ ต่อไปเราก็จะเป็นมิตรกับความทุกข์ ความเหงา ความเศร้าโศกได้ เพราะต่างคนต่างอยู่ ไม่รังควานใจของเรานั่นเอง ถ้าเรารู้จักอยู่กับความทุกข์ได้ เมื่อถึงคราวที่เราจะตาย เราก็จะยอมรับมันได้ ความตายก็ทำอะไรเราไม่ได้ เราสามารถเป็นมิตรกับความตายได้ ถึงตอนนั้นความตายจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป อันนี้เป็นศิลปะในการดำเนินชีวิต อะไรก็ตามที่เราหนีไม่พ้น เราควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ นี่คือศิลปะการอยู่ในโลกนี้อย่างไม่มีความทุกข์ จงพยายามเปิดที่ว่างในใจของเรา ให้สติได้เข้าไปเจริญเติบโต เหมือนกับเวลาที่เราจะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่ง เราก็ต้องเตรียมดินไว้ก่อน ถ้าหากดินนั้นรกปกคลุมไปด้วยวัชพืช ต้นไม้เติบโตได้ยาก สติก็เช่นเดียวกัน จะงอกงามได้ใจก็ต้องการที่ว่างในใจ ดังนั้น อย่าปล่อยให้ใจของเรารกไปด้วยสิ่งที่เป็นบาปและอกุศล หรือความคิดที่ฟุ้งซ่าน จงค่อยๆแผ้วถากถาง ค่อยๆเปิดช่องให้สติได้เติบโต แล้วช่วยกันรดน้ำบำรุงดินที่เรียกว่าสตินั้น อย่างสม่ำเสมอ การสร้างจังหวะแต่ละจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมแต่ละก้าว เปรียบเหมือนกับการหยดน้ำลงในจิต เพื่อให้สติได้เจริญเติบโต ความจริงเรามีสติอยู่แล้วทุกคน เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสเติบโตเท่าที่ควร เพราะวัชพืชทางอารมณ์ที่รกปกคลุมจิตหนาแน่นอยู่นั้น เราต้องค่อยๆถากถางวัชพืชเหล่านั้นออกไปบ้าง ให้มีที่ว่างเพื่อแสงแดดส่องถึง แล้วคอยรดน้ำพรวนดิน จะใส่ปุ๋ยก็ใส่อย่างสม่ำเสมอ ความเพียร ความตั้งใจ ความศรัทธาเป็นเสมือนน้ำ ดินแสงแดดปุ๋ยที่ช่วยบำรุงสติ ในไม่ช้าไม่นาน สติก็จะงอกงามขึ้นมาได้นั่นเอง เวลาที่เราปลูกต้นไม้ กว่าต้นไม้นั้นจะเติบโตต้องใช้เวลานานมาก เราไม่ทันได้สังเกตว่ามันเติบโตขึ้นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นยอดเป็นกิ่งเป็นใบหรือว่ารากฐานของมัน เพราะเห็นด้วยตาได้ไม่ชัดเจนนัก เราดูอยู่ทุกวันก็เหมือนกับว่า ยังคงโตเท่าเดิม แต่ที่จริงแล้วมันโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกขณะ อย่าไปวัดมันบ่อยๆว่ามันโตเท่าไหร่ รากลึกเท่าไหร่ อย่างเช่นในนิทานชาดกเรื่องคนทำสวนกับลิง วันหนึ่งคนสวนไม่อยู่ ได้ให้ลิงนั้นช่วยรดน้ำต้นไม้แทน ลิงนั้นก็รดไปก็นึกสงสัยไปว่า ต้นไม้หยั่งรากลงไปในดินมากน้อยแค่ไหน มันจึงดึงต้นไม้นั้นขึ้นมาดูเพื่อดูให้รู้ว่า รากมันยาวแค่ไหน เสร็จแล้วก็หย่อนต้นไม้ ในหลุมต่อไปตามเดิม วันต่อมาพอรดน้ำเสร็จ ก็ดึงต้นไม้ขึ้นมาดูอีก เพื่อจะดูว่ารากมันลึกแค่ไหน ทำอย่างนี้ไม่กี่วันต้นไม้เหล่านั้นก็ตายหมด คนสวนเมื่อกลับมาเห็น แทบขาดใจตาย เพราะต้นไม้ทั้งหมดนั้นได้ตายไปทั้งสวนแล้วนั่นแหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สติเป็นใหญ่ในบรรดาธรรมะทั้งหลาย มีสมาธิเป็นประมุขปัญญาเป็นยอด วิมุตติเป็นแก่นและมีนิพพานเป็นที่สุด ฉะนั้นเราอย่าไปดูถูกสติ เพราะ เป็นใหญ่ในบรรดาธรรมะทั้งหลาย สมาธิก็เป็นประมุขปัญญาก็เป็นยอด สามตัวนี้สำคัญมาก สติคือความระลึกได้ไม่ลืมหรือไม่หลง คนเราระลึกได้หลายอย่างหลายเรื่องเลย นึกได้ว่าวันนี้มีนัดกับใครที่ไหน นึกได้ว่าร้านขายของนี้ขายของแพง ร้านนี้ขายของถูก นึกได้ว่าใครเคยยืมเงินของเราไปบ้าง เหล่านี้เป็นงานของสติเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่สติสำหรับการปฏิบัติธรรมะ เพื่อนำพาให้เราได้พ้นจากความทุกข์ได้ ถึงแม้อาจจะจำเป็นสำหรับการทำงานหรือการดำเนินชีวิตประจำวัน แต่เป็นความระลึกได้ในเรื่องนอกตัว เราอาจจำได้หลายเรื่อง ไม่ลืมอะไรอีกมากมาย รวมทั้งไม่ลืมตัว ไม่ลืมตัวในที่นี้แปลว่า คนที่ได้ดิบได้ดีแล้วไม่ลืมตัวว่าตัวเองเคยเป็นอย่างไรมาก่อน ไม่ลืมกำพืชเดิม ไม่หลงตัวเอง อันนี้เรียกว่ามีสติได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นใหญ่แค่ไหน ก็ยังมีสติระลึกได้ว่า เคยเป็นคนยากจนมาก่อน ไม่เป็นประเภทที่ว่าวัวลืมตีน นี่ก็เป็นความระลึกได้อีกอย่างหนึ่ง ว่าไม่ลืมตัวนี้ทำให้เราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เปรียบเสมือนกับต้นข้าวกล้า ยิ่งมีรวงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนโค้งลงมาสู่แผ่นดินเท่านั้น ฉะนั้นนั่นเป็นตัวอย่างของการอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะไม่ลืมตัว แต่ยังมีความลืมตัวบางอย่างที่ละเอียดกว่านั้นอีก เช่น เวลาที่เราเกิดความโกรธ พูดจารุนแรง เกือบจะมีการด่าทอกัน หรือใช้กำปั้นทุบตีกัน ยังไม่ทันทำก็รู้สึกตัวขึ้นมาก่อน ทำให้ไม่ลืมตัวจนทำในสิ่งแย่ๆออกไป อย่างนี้เป็นความไม่ลืมตัวที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียว ทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ สติหมายถึงความไม่ลืมตัว จนเป็นทาสของอารมณ์ ทำให้รู้ทันอารมณ์ สติแบบนี้แหละที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติ เป็นการระลึกได้ในเรื่องกายและใจ ไม่ใช่นึกได้ในเรื่องนอกตัว สิ่งที่เป็นเหตุให้เราลืมตัวก็คือนิสัยชอบส่งจิตออกไปข้างนอก ไปอยู่ที่รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส เรามีตา หู จมูก ลิ้น กาย รวมแล้วทั้งห้าอย่างนี้ เพื่อรับรู้เรื่องในโลกภายนอก ถ้าเราปล่อยใจออกไปทางตา หู จมูก ลิ้น กาย จนลืมกลับมาดูตัวเอง ก็ทำให้ลืมตัวหรือขาดสติได้เหมือนกัน มีตัวอย่างของพระกรรมฐาน เรื่องนี้มีพระกรรมฐานอยู่สี่รูป ทั้งสี่รูปนั้นท่านได้ตั้งใจปฏิบัติแบบอุกฤษ จึงได้ตกลงกันว่า พวกเราจะนั่งสมาธิโดยไม่พูดไม่คุยกันเจ็ดวันเจ็ดคืน ในเช้าวันแรกผ่านไปด้วยดี แต่พอตกค่ำมีเสียงกุกกักกุกกักที่วิหารคล้ายๆจะมีคนเข้าไป พระรูปหนึ่งจึงโพล่งพูดขึ้นมาว่ามีใครมาลงกลอนวิหารหรือเปล่า รูปที่สองได้ยินเช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่า ท่านลืมแล้วหรือ ที่ว่าเรานั้นตกลงกันไว้ว่าจะไม่พูด ท่านที่สามจึงพูดขึ้นมาบ้างว่า แล้วท่านพูดขึ้นมาทำไมล่ะ เงียบไปสักพักหนึ่ง ท่านที่สี่จึงพูดขึ้นมาว่า พวกท่านไม่ได้เรื่องเลยพูดกันทั้งหมดทุกท่านนั่นแหละ มีแต่ผมคนเดียวที่ไม่ได้พูดเลย นี่คือตัวอย่างของการลืมตัวขาดสติ คนที่ลืมตัวมากที่สุดก็คือ รูปที่สี่ ถ้าลืมตัวเพราะอยากจะคุยโม้ว่า ฉันน่ะเก่งกว่าคนอื่นทั้งหมด คนอื่นๆพูดทุกคนแต่ฉันไม่ได้พูด ความที่อยากจะคุยโม้ว่าฉันเก่งเลยลืมตัวพูดโพล่งออกมา คนเรามักจะมีนิสัยสองอย่างที่ทำให้ลืมตัวก็คือ ถ้าไม่ชอบคุยโว ก็ชอบจ้องจับผิดผู้อื่น ทั้งสองอย่างนี้ทำให้ลืมตัวได้ การจ้องจับผิดนี้มักจะแฝงไปด้วยโทสะ เมื่อไม่ชอบเขาก็คอยจ้องจับผิดคนอื่นเขา ส่วนความอยากอวดตัวว่าฉันเก่งมีสาเหตุมาจากมานะ มานะคือความถือตัวอยากเด่นอยากดีกว่าคนอื่น นอกจากโทสะและมานะแล้ว คนเรามักจะลืมตัวเพราะความโลภและทิฏฐิ หรือความยึดมั่นในความคิดเห็น หลายๆคนเผลอขโมยของเข้าไปก็เพราะเกิดความโลภ และมีผู้คนเถียงกันเอาเป็นเอาตาย กลายเป็นการทะเลาะวิวาทกันด้วยวาจา บางทีลืมตัวถึงขั้นต่อยตีกันก็มี ก็เพราะตัวขาดสตินี่แหละ สรุปก็คือว่า เมื่อมีอารมณ์ครอบงำจิตแล้ว ก็ทำให้ลืมตัวได้ทั้งนั้น ลืมตัวจนทำอะไรที่แย่ๆลงไป และสาเหตุที่อารมณ์ครอบงำจิตขนาดนั้นก็เพราะไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับใจ ความลืมตัวกับความไม่รู้ตัว จึงเกี่ยวข้องกันมาก จะเรียกได้ว่าเป็นอันเดียวกันก็ได้ คนเรา เมื่อเกิดความโกรธขึ้นมา ก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังโกรธนะ เมื่อเกิดความเศร้าขึ้นมา ก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังเศร้านะ ก็เลยจมอยู่ในความทุกข์เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็มี นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องมาฝึกสติกันเพราะคนเราทุกคนยังไม่รู้ตัวเรียกว่า ทุกข์แล้วลืมตัว คนที่รวยแล้วลืมตัวนั้นมีไม่มาก เพราะมีน้อยคนที่จะร่ำรวย แต่แทบทั้งหมดแล้วลืมตัวทั้งนั้น นอกจากนั้นเรายังลืมตัวปล่อยให้ความโกรธความเกลียดเข้ามาครอบงำ เวลาที่เราโกรธเกลียดดูเหมือนว่าเราจะรู้ตัว แต่จริงๆแล้วไม่รู้ตัวแน่นอน ไม่เช่นนั้นจะไม่หลุดเข้าไปในความโกรธเกลียดนั้นได้ เวลาที่เราเห็นคนอื่นเขาโกรธเกลียด เรามักจะสังเกตเขาได้ง่ายๆ แต่พอเราเป็นเองบ้าง กลับไม่ค่อยรู้ตัวเป็นเพราะอะไร ก็เพราะจิตถนัดส่งออกนอกนั่นเอง แต่ไม่ค่อยกลับมาดูตัวตนเอง เราจะกลับมาดูตัวจนรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ ก็เพราะมีสติที่ฉับไว ดังนั้น การสร้างสติจึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับมนุษย์เราทุกคน การสร้างจังหวะการเดินก็เป็นการปลูกสติชนิดหนึ่ง เป็นการฝึกให้รู้ตัวบ่อยๆ ทีแรกๆ การรู้การเคลื่อนไหวว่าเดินก็รู้ ยกก็รู้ ต่อมาก็รู้ใจ คิดนึก ฟุ้งก็รู้ โมโหก็รู้ รู้แล้ววางเองไม่ปล่อยใจลอยไปตามความที่คิดฟุ้งปรุงแต่ง ที่มักจะกลับไปหาอดีต หรือไปหากับอนาคตข้างหน้า แต่ก่อนเราเนี่ยมักจะปล่อยใจให้ลอยไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีหลักโดยเอาอิริยาบถมาเป็นฐานรากของใจ ใจลอยเมื่อไหร่ก็ให้ระลึกว่ากำลังสร้างจังหวะอยู่ พอระลึกได้จิตก็กลับมาอยู่ที่การสร้างจังหวะนั้น และรู้ตัวว่ากำลังทำอะไร แล้วก็อาจจะเผลอไปใหม่อีก แต่ใจก็นึกได้ขึ้นมาอีก แล้วกลับมาอยู่กับอิริยาบถที่กำลังกระทำอยู่นั้น หลักใหญ่ๆก็มีแค่นี้ อันนี้เป็นการฝึกให้มีความระลึกได้หรือรู้ตัวบ่อยๆ เมื่อรู้ว่าหลงไปในอดีตหรือไปในอนาคต ก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวหรือรู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวนั้นๆ เดินก็รู้ว่าเดิน นั่งก็รู้ว่านั่ง สร้างจังหวะก็รู้ว่าสร้างจังหวะ กินก็รู้ว่ากิน นี่คือคำว่าสติ ถ้าหากดินนั้นรกปกคลุมไปด้วยวัชพืช ต้นไม้ก็เติบโตได้ยาก สติก็เช่นเดียวกัน ใจก็ต้องการที่ว่างในใจ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ใจของเรารกไปด้วยสิ่งที่เป็นบาปและอกุศล หรือความคิดที่ฟุ้งซ่าน จงค่อยๆแผ้วถากถางทาง ค่อยๆเปิดช่องให้สติเติบโต แล้วช่วยกันรดน้ำบำรุงสติอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ